สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องลุงพีสายแบ๊วอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงพีก็มาทำเกี่ยวกับหมวกกล้องติดหมวกกันน็อกสำหรับ GoPro นะนี่เป็นหมวกกันน็อกที่ลุงพีใช้ขี่สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ เห็นไหม นี่หมวกกันน็อกลุงพีนี่ราคาแค่500กว่าบาทนะครับซึ่งเราไปสามารถไปดูได้ที่ Big C แล้วก็ Lazada ทั่วไปนะแต่ยี่ห้อนี้มันไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่มันเป็นของถูกนะครับแล้วก็ ตรงยื่นๆนี่คือมาเล่าประสบการณ์ในการปั้น epoxy นะครับว่ามันแน่นขนาดไหนนะครับกับกาว 3M นะดูเห็นไหมนี่สำหรับติดหมวกกันน็อกโดยตรงเลยนะคุณผู้ชมเห็นป่ะ นี่ แน่นมากคุณผู้ชมกาว 3M ไม่หลุดง่ายๆนะครับเนี่ย เหนียวจริงๆนะครับ อันนี้คือลุงพีไปทำมาเนี่ย epoxy นี่ซื้อมา98 บาทนะครับแล้วก็อันนี้สั่งใน Shopee ก็ได้นะไอตัวที่สำหรับวาง GoPro สามารถถอดได้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่ ถอดได้นะครับนี่ อันนี้หล่อเองเลยนะ epoxy เราปั้นเองปั้นแล้วก็ใส่ถาดวางโดยตรงเลยนะครับนี่ง่ายๆนะครับใครๆที่ทำอยู่นะครับสำหรับใส่หมวกกันน็อกนะนี่ใส่กับกล้อง GoPro ของเรานะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่ ลุงพีใช้กับ GoPro 9 นะจะไว้ถ่ายทำนะครับในขณะที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเราก็สามารถเอา GoPro 9 มาเสียบ ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ลุงพีชอบเอาไว้บนนะ จากด้านบนถลายมาด้านล่างนะครับก็จะล็อกอย่างนี้เลย นี่เรียบร้อยแน่นตึก ไม่มีหลุดนะครับกล้องเราไม่มีหลุด ขี่ไปแบบทำคลิปไปได้ด้วยเลยนะคุณผู้ชมโอเค กับใช้ตัวนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือ GoPro 9 นะครับใส่เคสด้วยนะ บางคนใส่กับเคสกันน้ำถ่ายนะครับในกรณีที่ฝนตกแต่ลุงพีจะใช้เฉพาะแบบว่าใส่เฉพาะเคสนี้นะครับแล้วเราก็เสียบนี้ครับคุณผู้ชม นี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้ครับเข้าไปในหมวกกันน็อกนะครับนี่เห็นไหมมีตัวแปลงอะแดปเตอร์ด้วยนะครับนี่ก็คืออะแดปเตอร์ GoPro นะคุณผู้ชม มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถเสียบไมค์ตัวนี้ครับเข้าไปแค่นี้ครับคุณผู้ชมเราก็สามารถอันนี้ก็ใส่ในหมวกกันน็อกสามารถทำคลิปนะครับอธิบายการขี่มอเตอร์ไซค์ของเราได้แล้วนะครับนี่ลุงพีใช้นะครับนี่คือ GoPro 9 นะคุณผู้ชมใช้ GoPro 9 ในการถ่ายทำนะ มันจะโอเคเลยนะครับแล้วมีตรงนี้กันด้วยนะกันรอยนะครับเราสามารถถอดถ้าเราจะไปเที่ยวนะครับนี้หมดงบไปแค่20นะครับก็รวมแล้ว100 บาทนะครับไอซื้อไอตัวนี้มาแท่นนี้ไอแท่นวางนี้มานี่ก็ตกประมาณ20กว่าบาทนะครับแล้วก็ซื้อมาเอามาใส่กันนะครับแล้วก็บวกกาว 3M นะแน่นดื้อๆเลยคุณผู้ชมไม่ยอมออกเลยนี่คือ กล้องติดหมวกกันน็อกบางคนบอกว่าทำไมขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมสวยจังนะครับคือตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมอุปกรณ์เยอะนะครับก็เอามาคร่าวๆว่าเป็นกล้องติดหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกนี้ถ้าใครซื้อราคาเป็นหมื่นนี่ก็ทำดีๆนะคุณผู้ชมนะมันก็สวยละนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่เป็นสำหรับเสร็จเร็จรูปใครซื้อมาก็โอเคที่มันเป็นแบบพับได้แต่บางทีถ้าไอเป็นแบบหลายกาวก็ดีแต่นี้ลุงพีเอามาแบบนะครับกาวสำอึนจะแน่นมากเป็นไงรีวิว <laughs> หมวกกันน็อกนะครับติด GoPro นะเดี๋ยวเราก็ใส่ได้ใส่ GoPro ได้ด้วยนะครับใครใช้อยู่นี่เหมาะเลย GoPro วันนี้แบบรีวิวแบบบ้านๆนะสไตล์แบบชิลๆเลยนี่ พอถอดมาปุ๊บนี่เราจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เอา GoPro มาใส่ได้เลยนี่ GoPro ใส่ไปแล้วเห็นไหมกล้องมันจะยุ่มๆหน่อยนะมันจะเอ็นอย่างนี้นะเห็นไหม กล้องเราแบะมาอย่างนี้เลยนะพอเราใส่หมวกกันน็อกมันจะต้องต่ำลงนี้ มันจะถ่ายสวยมากเลยคุณผู้ชม ลุงพีจะใช้อย่างนี้ครับถ่ายเอาตอนเช้าแทนได้ด้วยนะครับ <laughs> โอเควันนี้ก็มาทำคลิปคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ทำรายการนี่ไอตัวนี้เหมาะมาก GoPro นี่เหมาะจริงๆทำ Vlog ทำอะไรนี่ครับลุงพีจะใช้ GoPro เลยวันนี้ก็มารีวิวกับนี่นะครับชุด GoPro นะครับสำหรับเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงพีด้วยนะครับลุงพีก็จะทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ